ท่านผู้ชมปัญหาล่าสุดที่เกิดขึ้นกับ AOT เนี่ยคือหุ้นดิ่งหนักนะครับ ทีนี้อย่างที่บอกไปยืนยันชัดเจนว่า กรณีที่ King Power เขาทำหนังสือไปถึง AOT หรือการท่าอากาศยาน ขอยกเลิกสัญญาเนี่ยนะครับ พรุ่งนี้แล้วนะครับคือวันที่ 17 มิถุนายน 68 เนี่ย ล่าสุดทางผู้บริหารของ AOT นะครับ บอกแล้วว่านัดคุยหารือกับทาง King Power ว่าจะหาทางออกเรื่องนี้อย่างไรนะครับ ทีนี้ดูไส้ในนิดนึงนะ ประเด็นที่เป็นหนังสือ 7 ประเด็นที่ King Power ส่งตรงถึง AOT เนี่ยมีทั้ง การยุติดำเนินงานร้านค้าปลอดภาษีขาเข้า ตามนโยบายของภาครัฐทำให้สูญเสียโอกาสการสร้างรายได้ การลดภาษีสินค้าประเภทแอลกอฮอล์ทำให้ยอดขายลดลงอย่างต่อเนื่อง นะครับ การขอคืนพื้นที่ประกอบกิจการภายในอาคารผู้โดยสารของทททเพื่อปรับปรุงบริการผู้โดยสาร มาตรการเชิงรุกของรัฐที่ทำให้จำนวนนักท่องเที่ยวจีนลดลง นะครับสถานการณ์ภายในประเทศไทยที่ส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว ทำให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาลดลง 6. การแพร่ระบาดโควิด -19 ทำให้จำนวนผู้โดยสารเป็นศูนย์ในช่วงที่ผ่านมา 7. สถานการณ์สงครามและความชะลอตัวของเศรษฐกิจโลก ส่งผลกระทบต่อกำลังซื้อและการเดินทางระหว่างประเทศ อันนี้เป็น 7 ประเด็นที่ทาง TOT สรุปเป็นหนังสือที่มาจาก King Power นะครับ ปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยทาง AOT บอกว่าเอ้ย King Power ชี้ว่าททหรือ AOT วิเคราะห์สถานการณ์เหล่านี้ในมุมมองของตัวเองฝ่ายเดียว โดยไม่คำนึงถึงบริบทที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างแท้จริง นะครับ King Power เลยมองว่าเฮ้ยแบบนี้ไม่ได้รับความเป็นธรรม และต้องการให้ AOT วิเคราะห์ และก็เจรจาเพื่อให้มันเกิดความเป็นธรรมในระยะยาว ดังนั้นพรุ่งนี้ เขานัดหารือกันนะครับ 17 มิถุนายน ทีนี้ประเด็นคืออย่างนี้ ฝากฝั่งคุณปวีณาที่เป็นผู้บริหารของ AOT ยืนยันนะครับว่า เรื่องนี้ขึ้นสู่ผู้บริหารระดับสูงและแจ้งบอร์ดเรียบร้อยแล้ว นะครับ AOT ยืนยันว่าจะไม่ยอมยกเลิกสัญญาโดยง่าย คือต้องมาคุย หารือกันก่อน แก้ไขปัญหาร่วมกันก่อนนะครับ ยึดเป้าหมายคือ AOT ต้องไม่เสียประโยชน์ นะครับ ดูรอบด้าน มีการตั้งคณะทำงานเพื่อพิจารณากลั่นกรองทางเลือกในการแก้ปัญหา จ้างที่ปรึกษาของสถาบันอุดมศึกษาของรัฐ เพื่อศึกษาทางเลือก นะครับ เรื่องนี้ด้วย พูดง่ายๆมองทั้งมุมมิติเศรษฐศาสตร์ มุมมิติทางการเงินมิติข้อกฎหมาย นะครับ ก็หวังว่าจะเจรจากันได้ ทีนี้ท่านผู้ชมประเด็นคืออย่างนี้ AOT เขายืนยันว่าที่ผ่านมาเนี่ยตอนนี้ส่วนแบ่งรายได้จาก King Power เนี่ย คิดเป็นแค่ประมาณ17%เท่านั้นของรายได้ทั้งหมด ปี 67 ปีที่แล้ว AOT มีรายได้รวม 6.3 หมื่นล้านบาท 63,000 ล้านนะครับ รายได้จาก King Power อยู่ที่ประมาณ 10,000 ล้านบาทเศษ เขาก็ยืนยันว่าเฮ้ยทั้งหมดทั้งมวลเขายังแข็งแกร่งอยู่แต่ถ้าไปเปิดดูหุ้นท่านผู้ชมครับ ตอนนี้หุ้น AOT ดิ่งหนักจริงนะ ล่าสุดเอาวันนี้